สวัสดีครับทุกท่านเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับบทวิเคราะห์ฟุตบอลดีๆฟุตบอลเด็ดๆประจำวันครับเหมือนเช่นเคยวันนี้เรามาอยู่ที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเป็นการพบกันระหว่างไบรตันเปิดสนาม เอเม็กซ์ สเตเดียมต้อนรับการเยือนของรองจ่าฝูงลิเวอร์พูลเวลาการแข่งขันหนึ่งทุ่มครึ่งกันโดยประมาณ ก่อนอื่นเลยเรามาดูสภาพความพร้อมของทางฝั่งเจ้าบ้านไบรตันกันก่อนนะครับของซือเกรแฮมพอตเตอร์เนี่ยเพิ่งจะบุกพ่ายกับนิวคาสเซิลไปหนึ่งประตูต่อสองทำให้สี่เกมท้ายในลีกเนี่ยปราชัยรวดนะครับสำหรับสภาพความพร้อมของทีมก่อนจะลงเตะเนี่ยจะขาดเพียงแค่อดัมเวสเตอร์รายเดียวเท่านั้นนะครับซึ่งเดี้ยงอยู่เดิมในระหว่างพักรักษาตัวส่วนทางด้านของเจเรมี่ซาเมนโตกับอีนอกเอ็มบูปูครับสลัดอาการบาดเจ็บกลับลงมาลงซ้อมได้แล้วแต่ต้องรอเช็คความฟิตกันอีกครั้งคาดว่าพอตเตอร์เนี่ยจะเตรียมจัดทัพมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยมีโนเอลโมปายครับยืนเป็นหน้าเป้าล่าสกอร์และใช้ทาริกเลมตี้ครับยาคุบมูเดอร์เลโอนาร์โดตอสซานะครับเป็นสามประสานแดนกลางคอยสนับสนุนอยู่ด้านหลังตามสูตร คาดการ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของทางฝั่งไบรตันเจ้าบ้านนะครับผู้รักษาประตูโรเบิร์ตซานเชสโยเอลเฟสมันนะครับเชนดัฟฟี่ลูอิสดังมาร์คูกูเยล่านะครับอีฟบิซูมาสตีเวนอัลซาเต้นะครับเจริกเลมตี้ยาคุบโมเดอร์เลโอนาร์โดทอสซาและโนเอลโมปาย เรามาถึงทางฝั่งทีมเยือนลิเวอร์พูลกันบ้างนะครับของซือเจเกนคอปเนี่ยเพิ่งจะเปิดรังพ่ายกับอินเตอร์มิลานไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งในเลกสองของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับสภาพทีมก่อนจะฟาดแข้งเนี่ยจะได้ตัวติโก้คันทาร่าครับที่หายอาการบาดเจ็บกลับมามีชื่อในแมตช์ดังกล่าวส่วนทางด้านของโรเบโตเฟอร์มิโนครับต้องรอเช็คความฟิตกันอีกครั้งหลังคัมแบ็กลงซ้อมได้แล้วครับว่าเจเกนคอปเนี่ยจะเตรียมจัดทัพมาในระบบ สี่ สาม สาม โดยมีโมฮัมเหม็ดซาร่าซาดิโอมาเน่และหลุยส์ดิอาซครับเป็นสามประสานแดนหน้าคอยล่าสกอร์และใช้เจดอนแฮนเดอร์สันฟาบินโญและเตียโก้คันทาร่าครับผนึกกำลังกันคุมแดนกลางตามระเบียบ คาดการ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของทางฝั่งผู้มาเยือนลิเวอร์พูลครับน่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม ผู้รักษาประตูเอลิซงเบเกอร์กองหลังเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนโจเอลมาติปเฟอร์จิลฟานไดแอนดรูโรเบร์สันจอร์แดนเฮนเดอร์สันฟาบินโญเตียโก้คันทาร่าโมฮัมเหม็ดซาร่าซาดิโอมาเน่และหลุยส์ดิอาซ เรามาถึงไฮไลท์เด็ดไฮไลท์สำคัญของคู่นี้กันดีกว่านะครับเชื่อว่าเกมนี้ลิเวอร์พูลเนี่ยจะกลับมาพังงาดฟาดชัยแบบไร้ปัญหานะครับหลังโชคไม่เป็นใจในแมตช์ที่พ่ายกับอินเตอร์มิลานไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งยิงชนเสาชนคานกันไปหลายรอบกันเลยทีเดียวนะครับแต่อย่างไรก็ดีเนี่ยเหตุการณ์แบบนี้อาจจะเกิดขึ้นซ้ำสองนะครับเนื่องจากรูปเกมและสไตล์การเล่นของเจอร์เกนคล็อปเนี่ยยังคงเน้นเครื่องบดล่าสกอร์เหมือนเดิมนะฉะนั้นเรื่องศักยภาพเนี่ยหายห่วงกันเลยทีเดียวนะครับประกอบกับเจ้าถิ่นไบรตันเนี่ยเพิ่งจะพ่ายเป็นแมตช์ที่สี่ติดต่อกันในลีกโดนทะลวงแนวรับยับเยินถึงเก้าประตูกันเลยทีเดียวนะครับแม้สถิติการพบกันหนล่าสุดเนี่ยจะสามารถบุกไปยันเจ้าเนี่ยแอนฟิลด์ถึงสองประตูต่อสองแต่มองว่านัดนี้เนี่ยยังไงก็ไม่น่ารอดนะครับเพราะอย่าลืมว่าคู่แข่งกำลังไล่ล่าเบียดแย่งแชมป์กับแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่ฉะนั้นเมื่อพิจารณาจากเรทกับภาพรวมของทั้งสองฝ่ายวันนี้ ทีมเยือนมาไปต่อที่หนึ่งลูกนะครับผมยังไงก็มองว่าหนึ่งลูกมีแน่ครับสำหรับทีมเยือนครับอย่างนี้ขอลุ้นทีมเยือนดีกว่าครับผมฟันธงลิเวอร์พูลต่อที่หนึ่งลูกครับผมวันนี้เอาใจช่วยครับผมขอให้ทุกท่านโชคดีครับ